สวัสดีพี่น้องครับผม สวัสดีเพื่อนเพื่อนพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับผมกับช่องดั้มซิ่งซุปเปอร์ยาว ดูกันอีกคลิปครับ คลิปนี้พาพี่น้องมาที่อำเภอคำตากล้าครับ มาหาเสี่ยเอ็กครับผม พาลูกค้าครับผม พาลูกค้า ที่จะมาดูรถ แบ็คโฮครับผม CAT อี สองร้อย บี ครับ เมื่อ เอ่อเจ็ดแปดวันที่แล้วครับผมก็มาที่นี่นะครับเมื่ออาทิตย์กว่าๆนะครับที่แล้วนี่ ก็มารีวิว ไปนะครับหนึ่งคันนะครับ โคมาสุ พี ซี สองร้อยรุ่นห้าครับผม ขายไปเรียบร้อยแล้วครับ ทีนี้ อีกคันครับผมมีอีกคัน มีอีกคันครับเสี่ยเอ็กบอกว่าสวยมากเลยครับ เป็น แคทเทอร์พิล่าครับผม อี สองร้อย บี ครับ บอกว่างามแท้ๆครับ งามคักขนาดว่าท่าน เลย พอดีมี พี่น้องครับผม เอฟ ซี อยากจะมาดูครับอยากมาซื้อว่างั้นเถอะ นี่ครับมาแล้วครับ ก็มาก็เลยพามาดูครับนัดกันที่นี่นะครับ ก็มาจากบึงกาฬครับเนี่ย สวัสดีครับผม <laughs> มากันจะค้นครับเนี่ย ฮะ ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับเออ อ่ะ ไป ไปบัดนี้พาไป ขี่ตามหลังมาเลยครับ นี่ครับ ไปที่บ้านของเสี่ยเอ็กครับ อ่ะเจอกันที่โน่นเลยครับ โอเคครับมาถึงแล้วครับ ที่นี่ครับ เปลี่ยนข้อ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
เปลี่ยนที่หนึ่งคุกกับคุณกระบอก
เปลี่ยนสิ้นกลุ่มบ่
ผมถูกคุณกระบอก
อืม
เมื่อนั้นเปลี่ยนตัวนี้แล้วที่เพิ่งเปลี่ยนแล้ว
อืม
โอ้โห
นี่อันนี้สิเปลี่ยนเปลี่ยนสิ้นกลุ่มแม่นวะ
ครับเป็นวาง ครับโต
เลยสิปลดโซ่ออก อ่า
เป็นวางของเราเนี่ย กองเสื้อเปลี่ยนมือเข้าเลยชื่อมาเลย
หืม เงี้ย
ไปชื่อ
โอ้
นั่น
งามเลยครับ
มันเดิมจริง มันเพิ่งความเลย
งามพี่น้องงาม สวยงามสวยงาม โอ้
ผมเห็นเนี่ย
ได้ทำ มักปะ สวยครับสวยมาก ดูครับ รถเหมือน เหมือนรถ ไม่ไม่ได้ผ่านการใช้งานมาเยอะครับนี่ ดูครับดูพวก พวกพวกเฟรมพวกอะไรยังยังคมนะครับพวกเหลี่ยมอะไรยังเหลี่ยมคมเลย
อีเครื่องติดได้อยู่อี ได้สิ เครื่องติดได้ปะ ได้ครับได้ เออติดเพิ่นเบิ่งยังไงนะ
ปั๊มครับ สวยมากครับสวยมาก ปั๊มยาวเนาะ ว้าพี่น้อง ไม่ธรรมดาเลยครับ สภาพเหมือนเก่านอกขนาดแท้เลยครับเนี่ย โอ้เป็นตะขั้นงามๆเลย เครื่องนี้ เนียบเนียบเนียบ
เอ๊ะ
เนียบอยู่ เนียบมาก
บอยู่อัน อันเขาจะครับเขาครับแค่นี้ล่ะลงมาเบิ่งว่าเป็นยังไงเนี่ยลงมาเบิ่งครับ
เยี่ยมครับเยี่ยม สวยมากเลยครับ
โอ้ภาพเลยผมดูอ่ะ
บูมอาร์มไม่ต้องพูดถึงครับ
สภาพสภาพดีเลย
น่าจะเป็นรถที่มาจากนอกแล้วไม่ได้ใช้งานเลยครับเนี่ย
แค่นั้นหน่วยเยอะหน่วยอะไรเยอะ
มาจากนอกแล้วไม่ได้ใช้งานเลย
งาน
นี่กำลังจะเปลี่ยน
มันเป็นยังไงเน่าแล้วมันพังแล้ว
ซีลคุปนะครับให้ลูกค้าเลยนะครับผมเปลี่ยนให้เห็นเลย
อันนี้เป็นภาพเดิมตัวอย่างให้มาเห็นแบบ
นะครับ ลูกค้าชุดนี้ ไม่รู้ว่าจะจบกันยังไงครับผม แต่คลิปนี้เดี๋ยวผมขอถ่ายให้พี่น้องได้ชมกันนะครับผม ให้ชมกันเป็นแบบ วิดีโอ ถ้าสมมติว่า เขาไม่ได้จบนะครับก็ คนที่มาดูรอบหลังก็สามารถมาดูได้นะครับผม แต่ถ้าจบกันยังไงก็จะมีคอมเมนต์ลงไปบอกว่าจบกันนะครับผม เบื้องต้น ดูจาก แน่นทุกจุดเลยครับเนี่ย โอ้สวยงามสวยสวยสวยพี่น้องสวยงามครับ คันข้างหลังเป็นสามสองศูนย์ ดี ครับนะ คันนี้เป็นเครื่อง เครื่องไม่ได้เร่งนะครับเนี่ย เครื่องยนต์มิตซูครับ คันนี้ อาจจะเป็นการจอดนานนะครับเนี่ย ความไม่มีรอยเชื่อมก็มีอยู่นิดหน่อยครับผม นี่ มีอยู่นิดหน่อย นี่เป็นแท็กใบกว้างนะครับผม แท็กประมาณ แปดสิบเนาะ ใบประมาณแปดสิบครับ แพ control แห้งเลยครับ แห้งดี เดี๋ยวเราดูเครื่องหน่อย ไปไง เอายกยกขึ้นได้ครับ อ่ะ ยกเครื่องขึ้นเบิ้งดูเฮา
หนักบ่หนักตัวสั่น
ฮะ มันหนักเหรอ เครื่องนี้เป็น หก ดี สามสี่ ครับผม ก็สภาพเครื่องก็ อย่างที่เห็นนะครับผมก็ มี น้ำมัน รั่วออกตรงฝาครอบวาล์วนิดนึงครับผม นี่ก็ต้อง ไปแก้ไขนิดหน่อยครับ ที่อยากจะให้มันไม่เห็นรอยรั่วรอยซึม ส่วนปั๊มแพ control นะครับแห้งดีครับผมแห้งดีมาก ปั๊มก็แห้งนะครับแพ control ก็แห้ง สภาพโดยรวมสวยครับผมรถที่ใช้งานน้อยครับดูจากท่าทางแล้ว ใช้งานน้อยครับ นี่เสียเอ็กกำลังเปลี่ยนซีลกรุ๊ปครับ เปลี่ยนซีลกรุ๊ป เปลี่ยนซีลกรุ๊ป ให้ลูกค้าเลยนะครับผม ใครจะซื้อจะเอาก็ เปลี่ยนเลยนะครับ สำหรับซีลกรุ๊ป
ก็ทางกันมารอบที่สอง มันจะเปลี่ยนใหม่แล้วก็คือ จบเลยมันบอกนี่ พร้อมทำงานเลยมันบอก ไปลองเบิ่งสองมือเนาะ
ไม่
ใช่
เข้า
ฮะ
ครับรถเอ็มเอ รีวิวหน่อยดิ
ใส่ก่อน
ดี
ฮะ
ดี ดีไหม
เอางามอยู่ด้วยเหรอครับรถ ครับงาม รถรถใส่งานหน่อยมากเลย เบิ้งเบิ้งร่องรอยนี่เบิ้งเบิ้งเขาเบิ้งเขาเบิ้งรถเขาเบิ้ง เบิ้งร่องรอยการทำงานมัน มันบ่หลายไหม ร่องรอยการทำงานมันบ่หลาย
มาแรกนี่อยู่มาบ่มีเลย แตกเลย
รุ่นเลยมัน
ยังดีมั้ย
เห็นว่าโซโซโซนี่มามาแตะนอกเลยดินี่
กุญแจไป
โซนี่
ยังดีมั้ย
แมน แต่แผ่นแท็กนี่อาจจะมาเปลี่ยนใหม่ แผ่นนะ
ดูเลยไม่มีแตกสักลูกเลย
อืม
ครบเลย มันยังงึดที่ของผมมาห่วย ไม่ได้บอกหนาจะลังกระดึกเลยแหละมันคักกว่านี้มันบ้าไป
รถนั่นลองร้อยกันทำงานหน่อยอยู่ดอก เบิ้ง เบิ้ง
อยากให้มันนั่นลูกกับเอาสว่านจออีกนี่
พวกลองร้อยพวกนี้
ให้เบื่อไงเก่าๆนะ
ลักษณะเป็นคือยังรถจอดโดนไหม
ให้มันระบาย
รถจอดโดน
เดินหมดเนาะ เมียนขนาด
อ่า
เฮ้ย รถมันยังอยู่มันยังมีให้เห็นอยู่บ่วะไม่เลิก มีแผงแอร์มีครับเติมน้ำยาแอร์กันเจี๊ยบเลย ใช้ได้เลยพัดลมแอร์ทำงานได้ประกัน
อ่ะ ชมภายในสักหน่อยครับผม นี่เป็นภายใน อีสองร้อย
ช่องแอร์
บี
เก็บไว้ ซื้อแต่ตัวยา
ตัวนี้เป็นตัวหัว หัวแบบนี้นะครับ ตัวซีเรียนซีเรียนใหม่ ก่อนที่จะเป็นสามสองศูนย์ตัวนี้
โอ้โหบทูหันลงไปแป๊บเดียวบุพอสี่ชั่วโมงคนบุกเป็นหมื่นเลย ขนาด โอ้คนคนส่งคนคนมากหลายที่สุดผมผมเบิ่งว้าว เรื่องอะไร มันมันมันมีหมองหมองมันแพ้กันอยู่ผมผมผมสามารถเมื่อ มันมีหมองต่างหนึ่งกับความนุ่มเสียงความปกติกูมาสู้
พอดีครับ
เร่งเครื่องเสียงก็แบบออกเลย
ไม่หลวมไม่แน่นเกิน
จาก สไตล์กูมาสู้จังสั้นเนาะ แต่ว่า CAT นี่มันจะเสียงเงียบมันจะ ดี ความความมันความห้อนก็ยังอยู่นั่น ยังครับ เดิมมึง อันมารุ่นนี้แล้วมันจะเหี่ยวหมดแล้วเนาะ เดี๋ยวมันจะสกัดได้ผมกี่กับคนละคนละพันเทียเข้าบัวเลย
แห้งเนาะ
พอดีค่อยอยู่ประมาณที่หา แต่ผมว่า
ไอ้
ใช่
กล้องมันยังใส่ได้อยู่ดิเนาะ
ครบหมดครับแต่เพียงแค่ว่าเขาเปลี่ยนเครื่องตรงนี้เฉย
อืม
ไฟฟ้าครบหมด
กล้องไฟยังทำงานอยู่
มีครบหมดครับไฟฟ้าครบหมดพอเขาเลยระบบเหลือก็ได้ ว่าเขาจะได้ ไปครับอันนี้แล้วมาครับอันนี้ผัดไฟมันคนละเรื่องหมดแล้ว อันว่าจนเบาเลยหวยให้ผมขี่หลังนะครับหวาน คนผมเคย เราดันนิสัย
อาจารย์
เราเราส่วนส่วนแต่ผมยังอายุสิบกว่าปีสิบหกสิบเจ็ดปี โอ้ยว่ะ
ผมคือตอนผมบวชผมเคยมาอยู่นี่ดิ
เอาไปฝึกเอาไปฝึกอยู่น้ำป่าน้ำเขาโอ้ยมันก็ยากเลยเนาะคนเนาะ
ผมเคยมาอยู่น้ำ วัด ไตรสิกขาเนี่ยดิ ตอนผมบวช
เอ็ดดังเอ็ดกันก็ก็เรียก
มาอยู่น้ำจันทร์สมภพนี่แหละ
พ่อแม่ เอาไปฝึกดูฮักโคตรเลย คนที่ขี้ยานแบบนี้
มาอยู่ไตรสิกขาแล้ว ศิษย์ไตรสิกขาดินี่ตะกี้ สมัยตะพูนแต่เราเว้าได้อยู่พุ่นตะกี้
อาจารย์อาจารย์สมภพครับ
ครับ
แล้วผมก็ลูกทิศเปิ้ลนี่แหละ
ฮะ
พอพ่อผมกับนั่นนั่นเป็นลูกหลานเปิ้ลนี่แหละ
เจ้
ครับอาจารย์สมภพ
อ๋อ
ผมไปบวชตั้งแต่เนียนกล้องแต่ยังรู้ว่าคุณ
เออ
ได้ไปบวชเทื่อที่สองหนีแบบนี้ พาหมูหนี สังกะรีอันจะโดนแล้วล่ะ
แสดงว่าจะโดนเติบแล้ว
ตอนนั้นอาจารย์สมภพแล้วอย่างนั้นอยู่ครับกับครูบาหารครับ
อืม
โอ้ยเขียวครับครูบาหารเนี่ยมื่นตาไว้ตี
โอ้
พอสารพระมื่นตาไว้ตั้งแต่ตั้งแต่สอง
ยังตอนตอนตอนเจ้าไปอยู่อยู่หันยังอาจารย์หันยังอยู่หันอยู่มั้
ตีสองโมงเลย ครับอยู่ครับครูบาหาร
อืม
ครับอันนั้นละเอียดผมจนโอ้ยคักเลย
อืม
เหลือไอ้โอมาคือไปตีอยู่ว่ะ
ครูบาหันครูบาอ่องเด้
ปานนักปานนักเรียนเลยเนาะผมไปเรียนจนจบเลยไปไปฝึกนั่น
อันหมดแล้วครับ ขอบคุณครับลูกค้าที่มาจากทางฝั่ง จังหวัดบึงกาฬครับผม เป็นบึงกาฬป่าวะ <coughs> เฮ้ยเสียเป็นบึงกาฬป่ะก่อน
มันแพงครับ
บันแพงบันแพงเอียงบันแพง บันแพงอำเภอจังหวัดหยัง
หนองคาย
หนองคายบ่
บ้านแพงจังหวัด
บึงกาฬบ่
บ้านแพงจังหวัดบึงกาฬ
เออเป็นเป็นบึงฮะ
เฮ้ย นครพนมบ่บ้านแพง
ฮะ
นครพนม
นครพนมครับ
เออนครพนมมาเลยเนาะเออส่วนเขาก็เลิกนะนครพนม
อ่ะ ก็เป็นนั้นว่า ปิดการขายไปเลยครับ <laughs> เรียบร้อยดีครับพี่น้อง
มาดูวันแรกเอาเลยครับ
อืม คนแรกครับติดใจเลย งามครับงาม
คนกูรีวิวธรรมดาเลย เราก็รีวิวใช่ไหม
สวยงามครับสวยงาม
ซุปเปอร์ยาว
ตามคุณภาพครับผม ตามคุณภาพ
บ่ตกได้เขียนอะไร
อิสุดะอลุบกึกกะกะกะนี่พี่น้องดูเลยครับ ดูครับโลโก้ พวกนี้นะครับผม เป็นโลโก้พวกที่ติดมาจาก
ด้วยกัน ก็ไปเบิ่งขั้นละห้าสิบหกสิบกันโอ้เสียบเสียบสับๆอยู่
อเมริกานะครับผม อเมริกา
โอ้ย
สวยๆครับผมมาเลย
คนยังบ่เคยเล่นรถมือแรกเลยมือแรกแค่มือตะโก้เลย
<laughs>
โอ้ยที่แรกเลย
เป็นลูกค้า
ทางกับต้องเห็นตื้อตายเลย
เป็นลูกค้าที่เป็นมือใหม่นะครับผมเป็นมือใหม่ผมก็เลยแนะนำให้เอา รุ่นนี้ไปใช้งานนะครับไม่ผิดหวังครับผม สำหรับมือใหม่นะครับ ไม่มีปัญหาจุกจิกเยอะครับผมใช้งานยาวๆซ่อมก็ขึ้นนะครับจุดไหนที่พังเสียหายก็ซ่อมจุดนั้นก็ขึ้นครับเนี่ยรุ่นนี้ครับ ดูแลรักษาง่าย เอาโอเคครับ ก็ เป็นนั้นว่าจบกันไปนะครับสำหรับเคสนี้ ทำพิธีปิดการขายไปเลยครับ นี้ทางเสีย เสีย เอ็กครับผมก็จะเปลี่ยนซีลกระบอกนะครับให้กับลูกค้านะครับผม
เฮ็ดรั่วซึมให้
เปลี่ยนซีลเช็ครั่วซึมให้ เอาบัตรเนี่ย เดี๋ยวผมสิไปจัดการหาเทเลอร์ให้เราอีกดิบัตรเนี่ย
ตัวที่ตัดนี่
เทเลอร์เสียเอ็กมาขายน้ำบ่ <laughs> อยากได้เทเลอร์พร้อมมาท่านบัตรเนี่ย นี่เด้น้ำสางนี่เด้บ่มีบ่เทเลอร์ ไปมาหลายหม่องสิบ่เห็นหลายหม่องอยู่บ่ <laughs> ช่างเอ็กครับ ช่างเอ็กอุดร
ธนามายิดธนาไม่ได้ใช่
เอิ้นสร้างอีทสร้างอีทบ่ได้นี่ สร้างไมโครซื้ออีทนี่หลายหลาย อยู่บ้านข่อยก็มี ซื้ออีท <laughs> กัน อีทโมดิฟายอันนั้นอีทโมดิฟาย ช่องดั้มซิ่งซุปเปอร์ยาวครับผม
ลำซิ่งซุปเปอร์ยาวบ่
บ่แม่นล่ำซิ่งเด้ดั้มซิ่งเด้อ <laughs> บ่แม่นล่ำซิ่งเด้อผู้ใดเข้าใจแต่ว่าล่ำซิ่งล่ำซิ่งไว้ <laughs> เออมื้อนั้นมื้อนั้นไปถ่ายอัน
มีบ่จ้างจ้างบ่รับมาบ่
<laughs>
โอ้ย
โทรเข้ามามีหมอลำมาครับ <laughs>
แม่นบ่
สำนักงานหมอลำมาเด้อ
แม่นติ
ว่าเขาคิดว่าลำซิ่งซุปเปอร์ยาวเนาะ ดับ
ดั้มซิ่งดั้มซิ่งว่าแม่นล่ำซิ่งเด้อ มันไปถ่ายอันคลิป
ตัวนึงยังคือสิคออะไรอยู่ละ
ไปถ่ายคลิปอันหมอลำหมอลำซิ่ง อยู่หน้าปูลุบ <laughs> หมอลำเพิ่นว่าช่องล่ำซิ่งซุปเปอร์ยาวว่าติ <laughs> ส่วนมากก็สิเข้าใจว่าเป็นล่ำซิ่งครับที่แท้เป็นดั้มซิ่งนะครับเด้อ เอาขอบคุณที่รับชมด้วยแล้วกันครับผม ก็ปิดการขายไปอย่างเรียบร้อยเป็นทางการครับคันนี้ครับผม เสี่ยเอ็กรับไปส่งให้เพื่อนแม่นบ่เนี่ย
น่าจะ น่าจะวันนี้นะ
อ่ะโอเคครับขอบคุณที่รับชมด้วยแล้วกันสวัสดีครับ